โอเคครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ จี เอ็ม Sandman นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ก็จะมาสาธิตนะครับ กิจกรรมตามหาแคปซูลนะฮะ ก็นะครับกฎกติกาของเราก็คือ <coughs> ใครที่ตามหาแคปซูลนั้นเจอนะครับ คนนั้นก็จะต้องเอามาโพสต์นะครับ อ๋อคือต้องเอามาโพสต์นะครับ บอกแอดมินว่าผมหาเจอนะฮะ แต่จะต้องโพสต์บอกยังไงนะก็คือเราจะต้องกด print screen นะฮะ เพื่อทำการถ่ายรูปนะครับเฮ้ยผีช่างดุซะเหลือเกินนะโอเคครับเราก็ออกตามหากันดีกว่านะฮะอ่านะฮะแล้วก็ออกตามหากันก่อนนะครับรู้สึกว่าจะต้องเคลียร์ตัวหน่วงของเราก่อนนะฮะอ้าวกระสุนก็ยังไม่ได้ใส่เลยอ่าโอเคโอ้ยตายกี่ศพครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเราก็ต้องเคลียร์ก่อนเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับเราต้องยิงเรียงคิวก่อนนะครับก่อนอื่นโอเคครับคงไม่มีใครอีกแล้วแถวนี้นะฮะไม่เป็นไรครับ อาร์ พี จี ดังหน่อยนะฮะเราก็ก่อนอื่นผมจะเคลียร์ผีก่อนนะครับโอเคเคลียร์ผีเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ออกตามหาแคปซูลนะแคปซูลจะเป็นไอเทมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอันที่สี่ที่ผมถือมันจะใช้ในการเขียนโน้ตนะฮะอืมเรามาหากันก่อนรู้สึกตกเลือดลดเลยโอเคเรามาหากันนะฮะโอเคอ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้บาเซอร์โอเคนะฮะเราก็อยู่ในขนาดเซิร์ฟพรีเมียมนะครับโอเคครับแคปซูลเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่แบบว่ามันจะใช้ในการเขียนโน้ตนะฮะและแอดมินจะเขียนไว้ว่าของรางวัลข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ โอเค เราจะหลีกเลี่ยงการ โจมตีนะฮะ เราก็มาหากันดีกว่าว่าโน้ตอยู่ตรงไหนฮะ ส่วนมากแอดมินเนี่ยจะซ่อนไว้แถวพุ่มพุ่มไม้นะฮะ ไม่ตายอีกโอ้ เนี่ยเสียงอยู่ข้างกำแพงนี้แน่ๆเลย โอเคครับ เราก็มาตามหานะฮะ อ่า รู้อยู่ว่าไว้ที่ไหนเพราะผมเป็นคน drop มา โอเคนะ โดยจะมีการ drop สามอันนะฮะ ก็จะเป็นรางวัลต่างกันออกไปนะครับผม หรืออาจจะเป็นแบบเหมือนกันก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอเค สมมติเราก็ตามหากันต่อไปนะฮะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ เหมือนมันอยู่ข้างหลังกูเลย อ๋อ กำแพง อ่ะ โอเคครับ ขอเคลียร์ผีสักครู่นะฮะ ตายซะ อาร์ พี จี นี่ยิงได้ทีละตัวนะฮะ อ่ะ ไม่ใช่กิจกรรมยิงผีนะฮะ เราต้องตามหาแคปซูล แต่ว่าแคปซูลนี้จะไปอยู่ในเมืองนะครับผม โอเค นะ สมมุติเราก็หาตามพุ่มไม้หาตามหญ้านะฮะ มันจะอยู่ตามในเมืองนะครับ ส่วนอันนี้เราอยู่ในเขตล็อกกี้ก็ คิดมากนะครับ โอเค เราอยู่ในเขตล็อกกี้ อ่า นะฮะ นี่สมมติมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ แคปซูลอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ คนดอก อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ ชิบหาย ตอบไว้ นั่นไงเราเจอแล้วนะฮะ ไอเทมแคปซูลนะครับ จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ดูไว้นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ มันจะอยู่ตามเมืองต่างๆก็จริงนะครับ แต่พอเวลาเปิดไปปุ๊บ แอดมินก็จะเขียนไว้ว่า หนึ่งหมื่น จี ซี อ่า อันนี้คือสมมุตินะครับ แค่สมมุติกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยผมเขียนว่า หนึ่งหมื่น จี ซี ก็ให้เรากด print screen นะครับ ถ่ายรูปว่าเราหาเจอนะครับ อ่า กด print screen ถ่ายรูปว่าเราหาเจอ อืม ทีนี้เราก็กดโค้ดปิดไปแล้วเราก็กลับ กลับไปยัง กลับไปโพสต์นะฮะ กลับไปโพสต์รูปก่อนนะครับ แล้วก็นะครับ ส่วนกิจกรรมเนี้ย คือโน้ตเนี้ยจะได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ครั้งต่อไปจะใช้ไม่ได้แล้ว นั่นก็หมายความว่าคนที่เจอคนแรกจะต้องรีบเอามาโพสต์นะครับ แต่ถ้าคน คนที่เจอคนแรกเอามาโพสต์ไป คนนั้นก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ ส่วน ส่วนคนที่เจอ เจออย่างเช่นแบบที่เดียวกันเนี่ยแล้วมัน คืออีกคนนึงอ่ะเอามาโพสต์ก่อนแล้วแล้วเราเอามาโพสต์ทีหลังเราก็จะไม่ได้อะไรนะครับผมเพราะว่าไอเทมเนี่ยจะใช้พวกนี้จะใช้ได้แค่คือจะเป็นต้องเป็นคนเดียวครับถ้าทำสามรางวัลก็จะเป็นสามคนที่ได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเคครับ เราก็ทำอะไรต่อทีนี้ อ่ะ นะครับผมเราก็เล่นไม่ยากครับกิจกรรมนี้เนี่ยครับตามแมปพวกนี้เลยครับมีสามอันก็หากันเอานะฮะ อ่า แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับแอดมินจะเอาไปวางในสถานที่ยอดฮิตอย่างเช่นเคียร์วิวกับสมอลวิวนะฮะแล้วจุดสุดท้ายนะครับอาจจะเป็นรางวัลใหญ่หน่อยเราก็จะเอาไปอยู่ในสถานที่อ่า ที่เป็นโคตรทรหดนิดนึงนะฮะ โอเค อีกอันนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเมืองใหญ่ๆอ่ะอาจจะเป็นพวกคอมแคมโพสกับเอ่อเคียร์วิวอะไรก็เป็นได้นะฮะ กิจกรรมอันนี้นะครับก็ขอประกาศว่าจะจัดในแค่เซิร์ฟหนึ่งห้องธรรมดานะครับผม อ่าเซิร์ฟหนึ่งห้องธรรมดา จัดแค่เซิร์ฟหนึ่งห้องธรรมดานะครับ มาดูความพิเศษกันเถอะนะฮะ โอ้ย ลูกกระสุนเด้งครับ โอ้ ตายครับผม อ่าโอเคครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อ่าโอเคครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่อีกครั้งนะฮะ กับ จี เอ็ม Sandman นะครับผม